ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เทิดศักดิ์เกิดแสงนะครับมีใจรักในด้านฟุตบอล เป็นนักฟุตบอลอาวุโสของศรีสำโรงด้วยนะครับ ทำมาทุกปีนะครับอีซูซุครับส่งแข่งทุกปี เอาใจใส่กับลูกศิษย์นะครับ สำหรับศรีนครปีนี้ต้องบอกเลยว่าเข้มแข็งมากนะครับเข้มแข็งมาก ทีมงานและสตาฟโค้ชสุดยอดนะครับ พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ทั้งในด้าน อาหารแล้วก็ในด้านการรับส่งนักกีฬาทำให้มีกำลังใจนะครับ
หมดแล้วเหรอ
ก็ขอให้สนับสนุนกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เด็กเราจะได้ห่างไกลจากยาเสพติด ปัจจุบันนี้เยอะมากนะครับเยอะมาก พอขึ้นม.1 ม.2 นี่ให้ระวังเลย อันตรายมากอ้าวนักกีฬา10ทั้งหมดนะครับพบผู้ตัดสินกลางสนามไหมครับ